การบรลุืองานจนมเมือานซ้อไปหาอาหารคือออางดังช้นกนงานกับบุหรนคือ เตือนให้ไก่ตีมไก่หนียะทัดเดยจะไปเอาหาในไก่แล้วนะตัวนะัมินเะกุกกุกกุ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 มาแล้วตัว กเดี๋ยวเสิเอาไข่ไปมันเป็นความว่ามีเ่ไข่ไข่เพร่านได้ใจเก็บอกคนิหมไว่าถาไข่นี่ก็ว่าจะเออมีอยู่หน่อยนะเดี๋ยวเาไปเบิ่เงินแอรมันเคยไข่ว่าซ่านไข่ตัวมึงก็อดูเนาะ ไก่ตัวหนึ่งอยู่หอ,อกคอกลายเป็นดูหอ,อกคอแบบสิบหอยกินแถวเนี้ยสิเพราะว่าสิบไสสดให้บรจุกันนะมีบ้างมีมีคน้หน่อยเดียวกกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กบงังเนี่นยมาให้กินเนี่ยไปกินอยู่ร่วมกันว่าไรสดเน่มัยกินอยู่เนี่เนาะเนี่ยไปกินดูด่ไรสด dạ đúng rồi. dạ anh có